เน สา สายัง โส
สมันตาจักวาเรสุ อัตราคชันโตเทวตา สัทธามังโมริราชันสาสุนันโตสักขโม คาทัง สักเคกเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตริเค วิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเม ตารุวนาคหาเน เคหวัตุมหิเข เต ภูมาจายันตุเทวาสารธารวิสเม ยะคาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังโมนิวรวจานังสาธโวเม สุนันตุ ธรรมสวนกโรอายัมพทันตา ธรรมสวนกโรอายัมพทันตา ธรรมสวนก โร อายัมพทันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
ติโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
ยันโทเนเมตัง
อวมาคารัญจโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปักขะโหโตสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคารัญจโยจามนาโปสกุณัสสสัทโทปาปักขะโหโตสุปินังอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิ
ตังอวมะคารัญจโยจามนาโปสกุณันสสัตโตปะปะกะโหโตสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโต
ยันโต
โพธิยาโมเรสักกยานังนาทิวัตโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสะภะพุทธานังอาคาปัตโตปะโมทติสุนาค ตังสุมังคารังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังธัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานารพันตเท ปทากิเน ให้เรานั่งพนมมือขึ้นเนอะให้เราตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเนอะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ติจีวรานิ
จีวรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาโต
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้ง้หลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนาน
สิ้นกาลและนานเทอญสา
สาธุ
ธุ
เตรียมกรวดน้ำรับพร ยะถาวะริวหาปุราปะริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังโอปะกัปปะเต อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมชาโตสเพปุเรนโตสังกัปปาจันโทปนะราโสยถามณีโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
วิวา ชันโตสัพพะโรโค
โค วินา
วินา ศ
สตุมาเต
ตุ เต
ภ
ภ
วัต
วัตวันต
วันต รายโย
รายโย
สุขี
สุขี ที
ทีขายุโกภ
กา ยุโก ภ
วะ
วะ
อภิวา
อภิวาท
ทนาสี
นาสิ
ลิ
ริส
สนิจังวุ
นิ จังวุ ธา
ธาป
ป
จายโน
จายโน
จัต
จัตตา
ตารโอ
ร
ธรรมาวัฏันติอายุวันโน
ติ ยุวัน
สุขัง ภา รัง
สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุสาธุบุญของเราสำเร็จแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อนะครับที่ได้มาร่วม ไหว้ผ้าไตรจตุปัจจัยและก็สิ่งของต่างๆตอนนี้ก็กราบนมัสการ พระสงฆ์นะครับกราบนิมนต์เข้ากราบสักการะองค์หลวงปู่ใน ด้านหน้าทุกรูปเลยนะครับตอนนี้ก็กราบนิมนต์ครับนะครับหลังจาก พระสงฆ์ ท่านได้กราบสักการะองค์หลวงปู่เสร็จก็ อาจจะเป็นคณะญาติโยมที่ได้แจ้งความประสงค์มาในด้าน ขวามือเนาะนะครับ